ใช่
เกียร์มันไหม
มันเจ็บดีพี่
นี่นะ
นี่นะ
เนี่ย105 groupset เลยนะพี่แกบอกเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
โซล่า
โซล่าไม่ใช่105 โซล่า
อันนี้โซล่า
groupset
ใช่ครับ ถ้าเอา frame ไปแล้วก็ไปซื้อ
โซล่านี่ 9เกียร์เราค่อยไป up ลงไง
ไปซื้อชุดขับมาเดี๋ยวนี้มัน11 speed แล้วมันเหมาะสำหรับ ที่มันเพิ่มไปอ่ะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมันก็คือเหมือนทำให้มันความถี่อ่ะมัน ลดช่องว่างลง
ลดช่องว่างลงมันก็จะเบาขึ้น
ใช่ ปรับได้มัน smooth ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าช่องว่างมันลดลงตอนเราปรับมันจะนิ่ม
ใช่มันจะไม่ห่างกันเกินไปเหมือนมันไม่กระโดดอ่ะพี่
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก แต่อ๋อเข้าใจละ แต่ถ้าเกิดมันห่างๆตอนเราปั่นบางทีแคก
มัน ความรู้สึกเราจะรู้เลยเหมือนแบบมืออาชีพนะผมไม่ใช่มืออาชีพ
แคกใช่ไหม โอ้แล้วนี่ ลิลลี่ตัวนี้โค้ง
ใช่รับลมเลยแฟบ
เป็นไง
ตัวนี้ frame สวยตัวนี้ frame สวย
เดี๋ยว ลอง โฟกัสเนี่ยเขาบอกว่าสวย 5 จำราคาได้ 15,000 โอเคไหม
เฟรม มัน ใช่
คุณว่าโอเคไหม
สวยมากอะ
โซล่า groupset เลยนะ
ใช่ครับ
สภาพนะเห็นไหม
อันนี้มันไซส์ไหนครับพี่ ดูขออนุญาตหน่อยนะ
ไซส์คุณได้เลยนะผมว่า
ผมอะ นี่ไต้หวัน make in ไต้หวัน
นี่ไต้หวันเลยไม่ไอเนี้ยเข้ามาเนี่ยไม่มี
ไต้หวันครับ
made in China นะ
ครับ
ที่เข้ามาเนี่ย คือ
เยอรมัน
โรงงานใหญ่ๆเขาอยู่ที่ไต้หวัน
อ๋อ
วัดอย่างนี้เลยนะ
อ่ะ อ๋อ
57
17
57
57ใช่ไหม
คุณขี่ได้ไหม
มันสูงไปสำหรับผม
ไม่ วันนั้นที่ผมมาลองนะผมไม่ได้สนใจเลยว่าจะเป็นอะไรผมขึ้นคอมเลย
ขึ้นคอมเลย
คอมได้เอาเลย <laughs> คิดอย่างนี้เลย สวัสดีครับ
ไม่ได้ครับ
นี่เป็นเฮีย พาพอดีเพื่อนเขาอยู่สาย healthy เลยพามาชมจักรยาน
อ๋อ ครับเชิญครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่สอนผมขี่เสือหมอบ
อ๋อ
เป็นคนเปิดโลกเสือหมอบให้ผมเลยคันแรก
โอ้โหครับ
ครับ
แต่เขาเป็นคนนักแต่งจักรยาน
อ๋อ
กวนเขาเนี่ย แล้วเขาก็ไปขี่กันมา
ชอบขี่ชอบขี่
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ลูกเขามีลูกแล้วลูกเขาว่ายน้ำเขางดขี่ไป 3-4 ปี
อ๋อ
แล้วตอนเนี้ยเขาเห็นผมกลับมาขี่เขาเป็นคนสอนผมผมขี่เขาเลิกตอนนี้เขาจะมาขี่
ครับ อ่า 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 <laughs> ครับ
ก็เลยพามาดู
กำลังออกกำลังกายแบบ เต็มรูปแบบว่าจะไป
ไปกีฬา
ไตรกีฬาหน่อย
อ๋อไตรกีฬาครับ
ครับ
ของเราก็มีจักรยานไตรกีฬาด้วยนะแต่แบบหายไปแล้ว
ก็ต้องไปกีฬาต้องติด
อ๋อเสียดายไม่ได้
เป็นไซคอร์สเป็นแบบว่าเสือหมอบแล้วแต่
มีแอโรบา
ยางเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแนว ใหญ่หน่อยแต่เป็น แนวเสือภูเขาอะ
อ๋อ
เราเอาพวกนี้มาติดได้ไหมถ้าติดไอตัวที่
ติดได้
ได้
ได้ได้ได้
แต่ซื้อมาใส่เหรอ
ซื้อใส่
ใช่
เขาทำช่อง healthy ด้วย เกี่ยวกับว่ายน้ำเกี่ยวกับออกกำลังกาย
อ๋อครับ อ๋อ
ครับ
ก็เลยอันนึกถึงก็เลย
เฟรมนี้สวยนะ
มาถ่ายจักรยาน
อืมครับ
ตัวนี้ซ่อนสายด้วยพี่
ครับ
เนี่ย
เป็นดิสเน่ตัวใหม่
เล่นตัวใหม่ด้วย
สวยเนาะ คือเขาจะรู้เรื่องมากกว่าผมเยอะเลย
ครับ
ผมมาเนี่ยผมไม่รู้อะไรเลย
ไอ้พวกนี้บางที ของแต่งนี่แพงกว่ารถอีกนะ
ใช่
ใช่ครับ
นี่
คนที่ซื้อไปนี่แต่งเป็นแสนเลย
ผมไปเดินตลาด TOT เนี่ยอย่างเงี้ยตอนแรกผมคิดว่า
ครับ
ไม่มีอะไรนะ
ครับ
แต่ผมไปดูโอ้เป็นพันเลยเนี่ยเขาขายกันเป็นมือสองเนี่ย
อืม ใช่ใช่ของแท
เฉพาะดุม้ล้อเนี่ย 2-3 พันกันเลยอ่ะ
มันติดรถหรืออะไรพวกเนี้ยครับ
เบาะเนี่ยของแท้ติดรถ
ครับ
สี่
เฟืองก็ยังใหม่เลยอะครับ <laughs> เหมือนไม่ได้ใช้มาเลยอ่ะ
ครับของเราจะเป็นรถประมูลมาครับ
อ๋อ
ประมูลมาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ครับ คือรถที่ญี่ปุ่นมันจะมีหลายเกรดครับคือรถที่เขาทิ้งก็มี แล้วก็เขาก็ไปเก็บมาคือไปซื้อเหมาแบบเป็นต้งมา
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะเป็นรถเพื่อประมูล
ประมูลมา
อ่า แล้วเวลาส่ง
คัดเกรดมา
ครับเวลาส่งมาเนี่ยจะส่งมาเป็นคันๆเลยคือใส่กล่องคันใครคันมัน
อ๋อไม่ได้แบบเทิร์นเทิร์นเทิร์น
ไม่ยำมา
ไม่
เทิร์นอ๋อ
ยำมาแล้วมาใส่
ของเราจะใส่กล่องมาแบบนั้นเลยครับ
ว้าวโอ
กล่องแบบกระดาษนั่นแหละคือ
้ ครับ
คันใครคันมันเลย
ใช่มี คนสงสัยเหมือนกันว่า
ครับ
อะไรนะรถเนี่ย ยำมาเฟรมนู่นแล้วก็เอามาประกอบล้อ
อ๋อไม่
ไม่ใช่
โอ้ย
คันใครคันมันครับ
คันใครคันมัน
มาถ้ามาอย่างนั้นคือคงต้องมีคนงานสัก20 คน30 คน
ได้
แต่อันนี้คือจะถอดล้อหน้ามาเพื่อสะดวกว่าใส่กล่องถอดล้อหน้ากับถอดแฮนด์
อ๋อ ครับ อ๋อตัวนั้นแฮนด์
อ่าอ่า
ตัวนี้ถอดมาด้วยไหมครับ
ไม่ถอดครับ
ไม่ถอดเหรอครับอ๋อ
ครับถอดล้อหน้ากับแฮนด์อย่างเดียวแฮนด์นี่สำหรับว่าพับใส่เนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อมันจะง่ายมันจะขนส่ง
ใส่กล่อง ครับ
โลจิสติกดีกว่า
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
สมัยก่อนคุณไปปั่นเป็น100 โลเลยมั้ย
สองสองสอง
ปั่น 200 โล
200
ปั่นอะไรนะ อเด็กอะไรของคุณอ่ะ
ออแดกบ้างไป
ออแดกใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่
ไปวัดห้วยมงคลบ้าง
คุณต้องวัดอีกเหรอคุณระดับนี้คุณคล่อมปุ๊บคุณคล่อมได้คุณขี่ได้เลยเนี่ย
วัดสิ มันจะมีไซส์ของมันอยู่พี่ผมส่วนมากผมจะเป็น
เหรอ คือผมบ้านๆเลยอ่ะ
50ผมไซส์50
ผมไม่สนใจไซส์เลยผมมานั่งคล่อมถ้าผมคล่อมได้นั่งได้ลูกผมได้ผมก็เอาเลยอ่ะ
ไม่มัน
ลูกทุ่งอ่ะ
เวลาปั่นไปไกลๆอ่ะมันจะมีรู้สึกความรู้สึกล้า
เหรอ เหรอเราก็เปลี่ยนไอ้พวกนี้เอาถ้ามันยื่นหน่อยเราก็เปลี่ยนให้สั้นลงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ขาไงขาไง เหรอพูดถึงขาเวลาค่อมอ่ะเวลาเขาวัดอะเขาเอาหลักอาน
ใช่การครอบขาไม่ให้มันตรงเป้า
จากตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันได้ก็คือโอเค
ก็พอได้แล้ว
ผ่านแบบเขาเรียก
ผ่านไปช่วงหนึ่ง
fitting แบบเขาเรียกอะไร fitting แบบบ้านๆอ่ะ
อ่า
ไม่ต้อง
ก็คือถ้าได้คราวนี้เราก็มาเริ่มเอื้อมไกลไหมไม่ไกลคราวนี้ถ้าเกิดเอื้อมไกลไม่ไกลเราเปลี่ยนได้
ไปคำนวณไป ใช่ stem stem เปลี่ยน
ถ้าเราเปลี่ยน stem ให้ยาวขึ้นสั้นลงได้ถ้าเกิดจะเอื้อมไกลเอื้อมเข้าแล้วก็หมุนคอได้ขึ้นมาหน่อยนึงหมุนนี้หน่อย
ได้ครับ ใช่ ได้แล้วแต่ชอบ อืม
แล้วก็เพิ่มตรงนี้สูงต่ำได้
ครับ
หลักอานขึ้นได้หมดโอ้แต่คันนี้สวยนะ
ใช่แต่สวยๆเนี่ยแล้วนี่ไงที่ผมบอกว่าที่คันที่อยู่คันนี้นานเพราะอะไรมันซ่อนสายแล้วก็ frame เนี่ยมันเป็น aero
อ๋อนี่เขาเรียก
นี่
frame aero ก็คือตัดตัวถังตรงนี้
aero ใช่ครับผมเวลามันปั่นหมุนมันจะเป็นแบบ aerodynamic อ่ะมันไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
ล้อก็ล้อทางเรียบด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าขึ้นเขาอ่ะพี่
ล้อความเร็ว อ๋อ
ขึ้นเขาควรจะเป็นแบบนี้ ขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้
แต่นี่ frame อลูเนาะ
ครับ frame มารู
คันนี้เท่าไหร่นะ
<laughs> เห็นไหมพอเห็นของดีแล้ว
พอทุกอย่างมันลงตัว
เข้าตัวมันก็ราคามันก็จะเพิ่มอีกหน่อยนึง
ถูก แล้วถ้าของใหม่ล่ะ
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงพี่
คุณว่าของใหม่เท่าไหร่เล่น
น่าจะเกือบแสนนะ
อย่างเงี้ย เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
จริง
แล้วอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ตะเกียบ
ก็มันเป็นการดีไซน์ของเขาไง
เป็นคาร์บอนใช่ไหมตะเกียบคาร์บอน ของใหม่เกือบแสนเลยนะ
เป็นแสนดิพี่
เอาผมเชื่อคุณเพราะว่าคุณอยู่ในวงการ
ราคายังลดได้
รา
รถได้อยู่ใช่
คา ขอให้มาหาพี่เขาแล้วมาคุยรายละเอียดว่าถูกใจยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ป้าต่อ
เอาคุณ
ฮะให้ผม
อย่าง Cannondale ผมซื้อไปละคันหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึกพี่ขี่ไป
ใช้ดี โอ้โหมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ต้องซื้ออีกคัน
ฮะผมมี3คันแล้วนี่ Specialized คันหนึ่ง
อ่า
Cannondale แต่ผมไม่ได้ขี่ผมขี่ Bianchi
Cannondale บางก่อนสมัยก่อนที่ผมขี่แรกๆนะเขาเรียกว่าอะไร Cannondale 10 Cannondale Flame อย่างดีแล้วเขาบอกว่า ผมก็ ชอบนะ
บางที feel มันต่างกันเนาะ feel มันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
พูดนี่คันนู้นสวยไหม
ตัวไหน
นี่แหละคันที่ผมเอาไปสีดำแต่เป็นนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกอันอะไรนะ
อัลต้า
อัลต้านี่แหละเนี่ยแหละรุ่นเนี่ยคอนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าของผมเนี่ย อันนี้ มันโค้งนะ
ครับ
มันไม่ใช่ตรงอย่างนี้นะมันโค้งบิดมาเลย
อ๋อ
เห็นไหม
นี่ที่พี่เห็นเฟืองไหมเฟืองเนี้ย มันเป็นทางเรียบ
อ๋อเฟืองเล็ก
เฟืองเล็กทางเรียบ ถ้าเฟืองใหญ่อันนั้นเห็นใจแอนไหมมันก็เป็นเฟืองเล็กสำหรับทางเรียบ
อ่าฮะ ทางเรียบ
แต่ถ้า
ถ้าขึ้นเขา
ขึ้นเขา
เฟืองใหญ่หน่อยอย่างนี้
ขึ้นเขาก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน่อย อันนี้มัน
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่ามันต้องใหญ่หน่อยขึ้นเขา
ใช่ขึ้นเขา
ใช้จานเล็กและเฟืองใหญ่
จานเล็กใช่ครับ
ที่ผมซื้อต่อพี่กุลแกติดสามจานเลย
สามจาน ผมเป็นคนติดให้เอง
จริงอ่ะ
จริง
คือแกจะขึ้นเขาขนาดไหนวะจริงๆแค่สองจานก็อยู่เลยนะ
แกแกแบบว่า
คือปรับไปที่เฟืองใหญ่แล้วจานเล็กก็อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แกเล่น จิ๋วเลยอ่ะ
ผมซื้อมาเองแล้วผมเป็นคนติดให้แกเอง
เหรอ เหรอ
ใช่
ก็คือเอาสามจานเลย
<laughs> ใช่สามจานเลย
จะได้เบาแรงตอนขึ้นเขา
ใช่เพราะว่าปั่นขึ้นเขามันจะได้แบบรอบมันจะได้แบบ ไม่แบบไม่หนักเกินไป
ผมไปปั่นที่สกายเลนใช้จานหน้าเล็กจานหลังใหญ่ ขี่ไม่ไป
อ๋อมัน
มันแบบหมุน
รอบขา
หมุนสักขาหลุด
ใช่
แทบล้มอ่ะ
วาน แล้วยังมีอีกไหมเนี่ย
ฮะ
ยังมีอีกไหม
มีเยอะเลยนู่นในตู้ก็มี
อ๋อตรงนี้เหรอมา
นี่คุณ
ครับ
โกดังนู้นยังมีโกดังหนึ่ง
ตรงนู้นก็มีอีกเหรอ
อันนี้โกดังหนึ่งนู่นอีกโกดังหนึ่งที่เห็น
อ๋อมีสองโกดังเหรอ
สองแล้วนี่อีก
อุ้ย งั้นขออนุญาตไปดูหน่อยนะ อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากได้ไม่ใช่เหรอ
คุณมาซื้ออย่างเงี้ยไม่ผิดหวังเพราะตอนแรก ผมโอ้โหผมก็ว่าทุกวันนี้ผมขี่มา5 เดือนแล้วนะ
อันนี้ Cannondale 8
โอ้รู้อีก
นี่ไง <laughs> เขียนชื่อ
อ๋อใช่มันเปลี่ยนแล้ว
นี่
ออเบียสก็สวยนะ
เนี่ยใช่ตัวนี้ก็สวย
รถเยอรมันมันทำอย่างเงี้ยออเบียสเยอรมันปะ
ไม่รู้ผมไม่มั่นใจว่ายี่ห้อประเทศอะไรนะไม่กล้าตอบกลัวตอบผิด
เออใจแอนนี้ไต้หวันแน่นอน
นี่ไงที่มีคนเขาถามว่า ใส่แฮนด์แบบใส่เสือหมอบแล้วจับแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่า
ก็เนี่ย
มีเบรกด้วย
ง่ายๆแบบเนี้ย มีเบรกหน้าเนี่ยสมมุติว่าเราเมื่อยใช่ไหม สมมุติเราปั่น อย่างเงี้ยมันเมื่อยหลังปวดหลังก็มาจับอย่างเงี้ย
อ่า
จับอย่างเงี้ย
ได้อีกแบบหนึ่ง
ได้แบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเมื่อยอีกมาจับอย่างงี้แต่ทีนี้เวลาจะเบรกทำไงอ่ะ
แบบนี้ ก็ต้องกระโดดไปตรงนี้
ก็มานี้ไม่ได้แล้วก็
มันบางทีมันไม่ทัน
ไม่สะดวก
ฉุกเฉิน
ไม่สะดวก
ก็คือติดตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ครับก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็
สำหรับมือใหม่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น
แต่ถ้ามือเก่าเขาคงเปลี่ยนทัน
มือเก่า ก็
มือเก่าเขาจับตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมีอะไรฉุกเฉินเขาล้มเลย
ไปเลย โอเค
นี่ในตู้ถ้าเกิดสมมติมีคนมาจองเขาก็จะเอามาไว้ในตู้
อ๋อเก็บไว้ให้ในนี้ใช่ไหม
เก็บไว้ให้อย่างดีเลยเก็บไว้เรียบร้อยสมมติมีคนโทรมาจอง
ครับ มีหน้าร้านด้วยหน้าร้านตรงนี้
นี่ทะลุออกหน้าร้านตรงนี้ลองไปดูหน้าร้านก่อน
ไหน
มีเบอร์โทรหน้าร้าน
ไหนเอ่ยถ้าเกิดใครสนใจใช่ไหม
เนี่ยผ่านมาก็เห็นแล้วนู่นเลย จะมีจักรยาน